เรามาเช็คดูไฟที่ปล่องไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะควันขึ้นขนาดนี้ก็คือ เราก่อไฟสำเร็จแล้วจ้าวันนี้นะคะ คุณแลมโบ้ยังนอนอยู่ พี่น้องจ๋านี่นะคะ มาดูค่ะ แม่คะนิ้งหรือว่า อีทหรือว่า น้ำแข็ง ที่สนามหญ้านะคะ ค่ะยังไม่จางเลยค่ะ พร้อมกับขุยตุ่นที่รอให้เรา โกยไปใส่แปลง ดอกไม้นะคะแปลง พืชผักต่างๆแต่ว่าเขายังแข็งอยู่นะคะนี่คือ นี่ยังแข็งอยู่ค่ะถ้า เขาหายแข็งเมื่อไหร่ ก็จะต้องมีการออกกำลังกายกันแล้วค่ะรออยู่นะคะ ตอนนี้ยังโกยไม่ได้ค่ะเพราะว่า มันแข็งพร้อมกับ <laughs> ลิ้นคนทำคลิปแข็งๆเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไปดูน้องปลากันจ้ะ น้องปลาเขา ขึ้นมารับแสงนิดนึงนะคะเมื่อกี้มองเห็นตัวแดงๆไม่รู้เขาหลบไปหรือยังยังไม่หลบเลยพี่น้อง โอ้ยนี่ลูกๆนี่จ้ะพี่น้องดูค่ะ ดูความมหัศจรรย์นะพี่น้อง หนาวขนาดนี้ลูกเขาก็ยังไม่ตาย มีบางหลายท่านนะหลายท่านถามมาว่าปลาตายไหมไม่ตายนะตอนแรกก็คือ ก่อนที่จะ มาอยู่บ้านนี้จริงๆ คุณลัมโบ้เล่าให้ฟังนึกในใจเอ๊ะมันจะอยู่ได้ยังไง นี่ค่ะ ว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำสบายน้ำนี่แค่เมตรครึ่งเองนะ ความลึกนะคะ เมตรครึ่งปีนี้มาทำความสะอาดให้อย่างดีค่ะ นี่รอให้อากาศอุ่นขึ้นมาเดี๋ยวบัวขึ้นมาสวยงามเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง เฮ้ยมีความฟินเด้ นี่จ้ะ วันนี้ นกจิกเหยื่อตรงนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะแล้ววันนี้ผักกาดหอมไปเปิด ถังเศษอาหารนะคะให้ พวกนางไปจิกเศษอาหารจากคริสต์มาสเยอะมากเลยค่ะในถัง ให้เขาไปกินตรงโน้นเลยนี่เม็ดทานตะวันแป้งเปิ้งที่เราเอามาลงวันนั้นนะ เนี่ยหมดค่ะแอปเปิลนี่แข็งยังเจาะไม่ได้ พอมีแสงแดดได้ยินเสียง เลื่อยยนต์ เลื่อยไม้ <laughs> ของเพื่อนบ้านจ้ะ มาดูจุดที่เราอยากจะแนะนำพี่น้องนะคะ ตรงนี้จำได้ไหมคะว่าเป็นแปลงดอกโพธิ์ลินยาหรือว่าดอกดารารัตน์นะ มาดูเบี้ยดอกไม้ของเรามาแล้วอ่ะ ขนาดหิมะยังไปไม่หมดนะ ค่ะเนี่ยค่ะ มาไวมากเลย แล้วอย่างเงี้ยจะปลูกอะไรทันนะ เต็มเลยค่ะเนี่ย ไม่กล้าเหยียบเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบเอา หน่ออ่อนเขานะคะ ค่ะ เนี่ยมาเพียบเลย ด้านนู้นด้วยค่ะยังไม่เข้าไปเขี่ยนะคะก็เอาไว้ใบไม้ปกคลุมไว้ก่อนเพราะว่ายังจะมีหิมะตกมาก่อนอันนี้ผักกาดหอมแหวกให้พี่น้องดูเฉยๆนะคะ ดูค่ะ มาไวจริงๆแปลงดอกทิวลิปของเรานะคะในปีที่แล้วก็คือได้แปลงดอกทิวลิปน่ารักน่ารักนะคะ ปีนี้เราจะขยายเขาเพิ่มรอขุยตุ่นให้เขา หายแข็งก่อนแล้วมี หัวมันเต็มเลยหัวมันหลายถุงเลยทั้งคุณย่าให้และคุณเลมโบ้ให้แล้วพี่น้องมาดูนี่ค่ะ ดอกทิวลิปเริ่มแตกหนอแล้วอะค่ะ แตกหนอขึ้นมาแล้วเนี่ยเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาดินมาลงใหม่ จ้ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแทงหน่อขึ้นมาเร็วมากอะหิมะยังไม่หมดไปเลยมั้งคะเนี่ย นี่ก็ใช่จ้ะ ดูจ้ะ หน่ออวบอ้วนเลย หน่ออวบอ้วนเลยพี่น้องโอ้โห ต้องรีบมาดูแลเขาแล้วค่ะเพราะว่าเราจะต้องเอาหัวใหม่มาลงจ้ะพี่น้อง ก็ตรงบ่อน้ำบาดาลนี่นะ เนี่ยตรงวงบ่อน้ำบาดาลนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะดูค่ะ โดนลมพัดบ้างอากาตุนมากวนมาอะไรบ้างเนาะ เขาก็พ้นดินขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาขุยตุ่นมาลงค่ะอันนี้ก็พอควักได้ โอ้ย ชื่นใจจังเลยพี่น้อง เบี้ยดอกไม้มาแล้ว เอ้ยหน่อดอกไม้มาแล้วโอ้ สดชื่นนะพี่น้องเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ปีนี้คงจะ มาสวยแน่นอนเลยเนี่ย พุ่มนี้ก็จะเป็น ตรงดอกสวยๆเพราะว่าเขาออกมารับแสงอาทิตย์นะ ช่อเนี้ยค่ะ ก็มีช้ำบ้างนะคะเนี่ยอย่างสีน้ำตาลนะคะ เขา อาจจะ ออกมาไม่สวยดอกเขาอะนะ แต่เราก็ยังมีดอกสดๆตูมๆเยอะเลย ค่ะ สองดอกนี่ไม่ไหว เป็นสีน้ำตาลเลย ด้านนี้ก็โอเคอยู่ค่ะนี่ กุหลาบพันปีหรือว่าโรสเดเดบรอนนะคะ ปีนี้จะทำการตกแต่งไอ้นี่นะจะตกแต่งรั้วพุ่มไม้เพราะว่า ปีที่แล้วเขาขยายมาเยอะมากเราตัดไม่ทันค่ะ เราจะต้องตัดแต่งในช่วงเวลา ที่เขาใบร่วงแบบนี้นะคะ พอ มีใบมีอะไรมาคุณเลมโบ้เขาจะไม่ทำค่ะ นี่ก็ ค้างถั่วของเรานะคะ ฝักไม่สวยไม่งามแต่เรามีกินตามฤดูแล้วก็นอกเหนือฤดูก็เก็บ เข้าตู้แช่ไว้ นี่นะ มีหลายๆท่านนะเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของผักเคนและผักเกินโคนนะคะหอมบอกว่าถึงจะมุงหลังคายังไงเขาก็ไม่รอดให้เราค่ะ เพราะ3 ปี 4 ปีก็จะเป็นแบบนี้ก็คืออากาศมันหนาวแบบเลวร้ายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาหวังเขาให้เจริญเติบโตในปีหน้าเราเพาะใหม่ปลูกใหม่จะสวยกว่าค่ะปีนี้จบแล้วค่ะเพราะว่าเราได้เก็บใบล่าสุด เอาไปทำ หมี่เหลืองลูกชิ้น หมูให้คุณเลมโบ้นะคะแล้วส่วนที่เราเก็บไว้ในช่วงฤดูร้อนก็ยังได้เอามาทำอาหารยูนอาหารคริสต์มาส ตามที่พี่น้องได้ติดตามรับชมนะคะปีนี้จบ ค่ะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวนผัก แตงเกรดลึก นี่ก็ แข็งอยู่ค่ะแข็งอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาเลาะเขาออกนะคะแล้วเดี๋ยวใบใหม่เขาขึ้นมาสวยค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวได้ต้มใส่มันฝรั่งใหม่กินนะคะ แปลงผักที่สวยงามของเรามีกินตามฤดูกาลมีไว้แบ่งปัน หมดไป <laughs> ตามฤดูกาลหัวหอมนี่ หอมใหญ่หอมแดง ได้กินตลอดปีจ้ะเพราะเราเอาไปแขวนไว้ในชั้นใต้ดินนะคะ แล้วนี่ก็คือสาระแหน่ของเราค่ะเก็บชุดล่าสุดไม่ทันนะคะไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีใบแห้งที่ อบแห้งแล้วก็บดเอาไว้ชงชาเยอะเลยจ้ะ แครอทตอนนี้ขุดไม่ได้นะคะแข็งเลยค่ะ เอาไว้ให้ดินเข้าซุยๆเดี๋ยวเราจะมา ขุดแครอทข้ามปีกันในปีหน้านะคะกระเทียมค่ะ มัวแต่เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผลไม้นะคะใบเขา เฉาไปเราไม่รู้ค่ะ มารู้อีกทีเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ตรงนี้เป็นแปลงผักกาดหอมนะคะ แปลงสตรอเบอรี่เหลือแต่ซากจ้ะ นี่ แถมยังรั้วเอ็นรั้วล้มด้วยนะคะ <laughs> ดีที่คุณลัมโบ้มา ตัด แบ่งเอา หลังคาออกนะคะไม่งั้นก็คือพังทั้งหมดจ้ะ แปลงนี้ก็คงจะต้องเริ่มปลูกใหม่ซ่อมใหม่แต่ก็คงจะไม่ เหนื่อยเหมือนปีที่แล้วเพราะเรามีรากฐานไว้บ้างแล้วจ้ะ โอ้โหเหยียบแบบกรอบแบบนี้เลยนะคะ แรดิชนะคะปีนี้เราไม่ได้เก็บเม็ดแรดิชนะเก็บไม่ทันค่ะ เก็บไม่ทันเพราะว่า มัวแต่อยู่ในดงในป่าแล้วก็ น้องนกมากินหมดเลยจ้ะแต่ว่าเรามีพันธุ์ของปีที่แล้ว ไม่เป็นไรสำหรับแรดิชปลูกง่ายด้วยค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปไหนดี จับคาดแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปทำงานนะคะ พาไปทำงานค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำอยู่ด้านนอกสวนเปี่ยมสุขสวนสร้างสุขอากาศแบบนี้ค่ะฟินๆออกกำลังกายกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาเข้าบ้านจ้ะ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะวันนี้ แปลงดงผักชีล้อมของเราจ้ะพี่น้อง เก็บไว้ปีนี้ยังไม่ได้ จัดรีวิวแบบเต็มที่เลยนี่เผลอๆก็จะได้เก็บอีกรอบแล้ว <laughs> เวลาเดินไวจริงๆนี่เลยจ้า มาทำงานกันค่ะออกกำลังกายกันสักนิดนึงนะพี่น้องจ้า ตั้งกล้องก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะ กวาด เศษ ใบไม้ให้มันไหลไปตาม ลำธารนะคะ แล้วก็ปีหน้าน้ำ ในฝายน้อยๆของเรานี่ก็จะได้ใสๆจะไม่มีเลนมีโคลนนะคะ โอ้ยพี่น้องพอกวาดใบไม้ออกจากริมตลิ่งปุ๊บเบี้ยของดอกวิสีป๋ามาเต็มเลยจ้า แล้วเดี๋ยวให้ชมนะคะ ข้ามมาสวนสร้างสุขแล้วจ้า น้ำเยอะ สดใสมาก สดชื่นมาก วันก่อนก็มาเก็บเอากิ่งมงกิ่งไม้ออกนะคะ โอ้โห ตายแล้ว แทบจะไม่กล้าเดินแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เบี้ยดอกวิสิป๋ามาเต็มผืนป่าอีกแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะขึ้นมาคล้ายๆกับถั่วงอกนะคะ เต็มเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ย ทำยังไงดีอ่ะ <laughs> แป๊บเดียวจริงๆนะพี่น้อง เวลามันเดินไวค่ะ ดอกมงดอกไม้นี่ ขึ้นมาแบบพรึบพรับ นี่ขนาดหิมะยังจะต้องมาอีกนะเนี่ย หนาวยังไม่หมดเลยจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ก็จะใช้ท่าเดินแบบขย่องขย่งแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเวลาเบี้ยดอกไม้ขึ้นมาเนี่ย หอมก็จะเดินบนก้อนหินบ้าง บนรากไม้บ้างนะคะ เพื่อไม่ไปเหยียบเอาหน่อของดอกวิสิป๋ามากเกินไปค่ะ เพื่อจะได้มีดอกไม้สวยๆ เอาไว้เป็นจุดรีวิวให้กับพี่น้องได้ชมนะคะ จ้ะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดธารน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ก็รวบรัดขั้นตอนนะคะ จ้ะ ตอนนี้ก็ได้เก็บกวาดกิ่งแห้ง ใบแห้งต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรีบทำก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปค่ะ แสงจะไม่มีให้เราเก็บภาพนะคะ ธารน้ำของเราก็สะอาดแล้วจ้ะ แล้วก็ได้เก็บกิ่งแห้งหลากหลายจุดเลยค่ะ เพราะว่ามันลมพัดแรงแล้วก็ปลิวลงมาอยู่ตามผืนป่านะคะ เพราะว่าเบี้ยดอกไม้เริ่มมาแล้วค่ะ เราจะต้องรีบเก็บกวาดเขาออกนะคะ น้ำสะอาดแล้วจ้ะแล้วก็ดูนะคะพี่น้อง ดูเบี้ยดอกไม้ค่ะนี่ มาเต็มเลยค่ะคือเหยียบไปตรงไหนก็ต้องเหยียบเขาล่ะ แล้วก็ใบไม้ที่มันทับถมหนาๆพอเราเขี่ย ใบไม้ออกนะคะเขาก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยน่ะเหมือนถั่วงอกนะคะนี่คือเบี้ยดอกวิสิปานะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไป กินบรรยากาศด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่เก็บกิ่งไม้กวาดใบไม้ลงไปแล้วจ้ะ ฟินมาก เราก็ไม่แน่ใจว่าหิมะจะตกมาอีกแล้วลอกไหม เนี่ยเมื่อกี้ก็ มากวาดเอากิ่งแห้งนะคะกิ่งแห้งที่มันทับถมอยู่ แล้วก็มีใบไม้ขึ้นมาด้วยแล้วดูค่ะนี่ค่ะ ดูเบี้ยดอกไม้จ้ะพี่น้อง เต็ม ริมธารน้ำเนี่ยค่ะ ก็เคยมีคนแนะนำมานะคะบอกว่าทำไมต้องกวาดใบไม้ให้มันไหลไปตามน้ำทำไมไม่กวาดขึ้นริมฝั่ง มันกวาดไม่ได้หรอกค่ะกวาดขึ้นริมฝั่งเพราะเราต้องกวาดริมฝั่งออกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเปิดให้ดอกไม้เขาขึ้นนะคะไม่งั้นมันทับถมกันเยอะ มันขึ้นไม่ทันแสงอาทิตย์มันก็ไม่บานให้เราจ้ะ ก็จะมีแต่ใบเขียว มีความสุขมาก อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหยียบเบี้ยดอกไม้ตลอดเวลาเลยจ้ะแต่ว่ามันก็เยอะนะ มันเยอะมากมันขึ้นทุกตารางเซนติเมตรแหละพี่น้องดูค่ะเนี่ยค่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะ จากที่เมื่อก่อนเข้ามาถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ตามที่บอกไปเนาะ แต่หลายๆท่านก็ทราบแล้วล่ะว่าป่าตรงนี้มันเป็นป่าดงดิบแล้วผักกาดหอมก็มาเปิดป่าออกมาเพื่อ สร้าง ลอกคลองให้เป็นธาร น้ำขึ้นมาแล้วก็ ตกแต่งป่าให้มีดอกไม้ขึ้น ตามผืนป่าเนี่ยค่ะ จนได้เป็นจุดรีวิวให้พี่น้องได้ชมมาก็หลายปีแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนนี้เป็นตาน้ำซับน้ำซึมเล็กๆนะคะเรากั้นฝายขึ้นมาค่ะ น้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำที่ไหลตามธรรมชาติตลอดชาติตลอดปีนะพี่น้องมันเป็นน้ำที่ เกิดจากความชุ่มชื้นน่ะน้ำฝนน้ำหิมะละลายจากหมอกจากละอองอย่างเงี้ยค่ะ จากหมอกจากละอองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ